แดงอินโดกำลังอวดใบสวยทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม กล้วยด่างที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ค่ะ ก็ยังราคายังเบาลงอยู่นะคะ ทุกวันนี้แม่นางพามาแวะสวนทางไปบ้านค่ะคุณผู้ชม จะอยู่ระหว่างเส้นขอนแก่นกาฬสินธุ์ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้แวะชมได้เลยค่ะ ต้นกล้วยด่างของเขาแล้วก็พันไม้นานาชนิดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมที่สะดุดตาวันนี้ก็จะเป็นแดงอินโดหลายกอเลยค่ะกำลังแตกลูกแตกกอขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แต่ละกอแต่ละตะกร้านี่ต้นอวบอิ่มสวยงามค่ะคุณผู้ชมหน่อที่ขึ้นมาใหม่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใบก็ออกลายสวยชัดเจนมากค่ะคุณผู้ชม แสงแดดที่เห็นอยู่นี่จะอยู่ใต้สแลนนะคะ แดดประมาณ 50% ค่ะเนี่ยค่ะที่เราเห็นอยู่นี่ค่ะ ชูใบขึ้นมาสวยทีเดียวค่ะ วัสดุปลูกที่สวนใช้ก็จะมีเปลือกมะพร้าวสับค่ะคุณผู้ชม ผสมกับพวกใบไม้หมักต่างๆค่ะ มีดินปลูกค่ะ มีแกลบเผาค่ะ แล้วก็มีเพอร์ไลท์ผสมลงไปค่ะ ที่สวนเขาจะให้เป็นพวกปุ๋ยละลายช้าอย่างออสโมโคสนะคะ สวยมากค่ะ ปลูกผสมไปกับต้นไม้ชนิดอื่นๆ ก็จะโดดเด่นค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ บางต้นก็จะแยกออกมาใส่ตะกร้าแล้วนะคะ จะมีเพอร์ไลท์กับ เปลือกมะพร้าวสับเป็นวัสดุหลักเลยค่ะ ในการดูดซับน้ำดูดซับความชุ่มชื่นทำให้ระบายน้ำได้ดีค่ะ นี่ค่ะ เป็นต้นกล้วยที่แตกกอได้ไวทีเดียวเหมือนกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่บางต้นก็จะ3 เดือน 4 เดือนถึง 6 เดือนค่ะคุณผู้ชม มีหลายอายุนะคะนี่ค่ะ แตกกอชูใบขึ้นมาสวยงามโดดเด่นทีเดียวค่ะ ถ้าได้แดดที่มีแสงแดดเต็มทั้งวันเขาก็ให้ต้นที่สวยเหมือนกันนะคะ บางตะกร้าจะเอาตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแดดเต็มวันเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีบ้างที่มีร่มไม้ของ พืชชนิดอื่นมาพาดผ่านไปมาเป็นระยะนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกำลังแตกกอออกมาสวยงามทีเดียวค่ะคุณผู้ชม แดงอินโดค่ะ กล้วยด่างแดงอินโด ส่วนเรื่องของราคาปัจจุบันก็เบาลงมาแล้วนะคะ ก็เริ่มจับต้องได้ค่ะ ไม่ได้แพงมากเหมือนช่วงที่กำลังนิยมใหม่ๆค่ะคุณผู้ชม ใครสนใจที่จะนำมาปลูกค่ะ ก็ช่วงนี้ราคาเบาแล้วค่ะ สามารถซื้อหาได้ง่ายค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ จะเห็นแดงอินโดนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นพืชชนิดอื่นๆ ที่สวนนี้เขาก็ปลูกเต็มๆเลยนะคะ แม่นางเห็นแล้วก็สะดุดตาค่ะ พามาแวะชมค่ะเนี่ยค่ะ เขาจะรดน้ำตอนเช้าแล้วก็เย็นค่ะ เพิ่มความชุ่มชื่นไม่ให้น้ำขังแฉะค่ะ เลี้ยงไว้แบบนี้เลยค่ะ อยู่ในตะกร้าพลาสติก เพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายค่ะ ลวดลายใบก็สวยงามโดดเด่นค่ะคุณผู้ชม เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะสำหรับกล้วยด่างแดงอินโดค่ะ ท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมหามาปลูกประดับบ้านไว้ค่ะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ประดับไม้มงคลที่น่าปลูกทีเดียวค่ะ ปลูกกล้วยไว้ทำอะไรก็จะได้กล้วยๆค่ะ ลูกดกๆค่ะ ได้ผลผลิตได้กำไรดีค่ะคุณผู้ชม พามาชมบรรยากาศสวยๆค่ะ สำหรับต้นกล้วยด่างแดงอินโดค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ